สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับผม วันนี้เฮาสิใส่เบ็ดนี่ครับผมเบ็ดปลานะครับพี่น้องเบ็ดปลา นี่ครับผมหมายด้านหลังเขาเลยครับพี่น้องหน้าเขาเขากำลังเขียวงามๆนี่ วันนี้จัด เหยื่อใส่เดือนใหญ่นะครับพี่น้องนี่ ใส่เดือนใหญ่ หน้าเขาหมายนี่แหละ เบิ่งกันครับผม ว่าสิมีปลาอยู่บ่เพราะว่ามันสวบอยู่นะพี่น้องได้ยินเสียงมันสวบอยู่ ลองเบิ่งครับผมว่าไม้นี่เขาสิเป็นยังไง ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปด้วยน้ำกันครับ ไปครับ มากับสมุนคือเอาละครับผม นางถาง่อยตูดหมดอยู่นี่อยู่โพ่นนี่ โอ้ยปานพญาสิงโตเว้ยเพิ่นนี่ เห็นบ่เมา หามสวบปุ๊บบับปุ๊บบับอยู่เด้พี่น้อง ลองเบิ่ง ว่ามันจะมีป่าอยู่เด้ โอ้ย ยุ่งหลายครับพี่น้อง สังเกตว่า หน้าปลอด <laughs> ปลอดไอสารพิษนั่นสิมีผักบุ้งครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันสวบอยู่พี่น้องปุ๊บอยู่ตรงสวบอยู่ในใน เดี๋ยวก็ออกมา เรียกก่อนเรียกแขกก่อน นะพี่น้องเดี๋ยวผมสิล่าไปก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจังถามว่า ลุ่นน้ำกันว่าสิเป็นจังไหนเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไปเรื่อยครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี รอบแรงนะครับพี่น้องรอบแรงรอบค่ำ เบิ่งกันครับผม ลุ้นเบ็ดน้ำกัน หลังใดเป็นตะดึงตะตีกะ พี่น้องเบิ่ง เด็กลุ้นน้ำกันเลยครับพี่น้องว่ามันปลา ตัวซ้ำใด <laughs> ตัวซ้ำใด ปลาไม้นี่โอ้ นี่ครับผม ตัวซ้ำนี่แหละพี่น้อง อืม ปลากำลังห่าวพี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับผมนี่ครับผมแต้มแรกเป็นปลาคอ เสียบเหยื่อคืนก่อนพี่น้อง เอาไป <coughs> แม่งไหล มึงต่อไปครับ แม่งจ่อแม่งจ่อ หนังนี่มีดึงนะครับ โอ้โห รุ่นเดิมครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห ปลากำลัง กำลังห่าวพี่น้องกำลังกินเบ็ดรุ่นนี้ นะ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ หลังนี้ หลังนี้ก็มีดึงนะครับผม โอ้ โห ของเนี่ยโอ้ย ปลารุ่น รุ่นเดียวเบิดตัวนี้ <laughs> เออพี่น้อง ปลามันรุ่นเดียวเบิด โอ้พี่น้อง มีดินนะครับ มีดิ้นมีดิ้น ดิ้น คือมีดิ้นนะครับ นี่ครับผมโตป่า โอ้หลุดเนี่ย นี่ครับผม แต้มที่สี่ เออ ทางนี้ก็บ่ถือครับ เดี๋ยวผมเลาะเบิ่งมุมจังสิมาเปลี่ยนเหยื่อเทื่อเดียว มองไหนมันบดบดมีปลาตี โอ้ยพี่น้อง <laughs> ปลาควาหน่อย เออ โอ้ กินลึกครับพี่น้องตัวนี้ สงสัยต้องเอาแล้ว นี่จึงมีดึงนะครับ โอ้โห โอ้ ปลา โอ้พี่น้อง ตัวปลาไหม นี่ครับผม ปลากำลังห่าว จึง ตีอยู่ครับพี่น้อง เขาก็มาตีคือ เอา แสดงว่าปลาไอ้ ปลาหน่อยหลายครับพี่น้องปลาคอหน่อย <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ยปลา ตกปลาแม่ ตกปลาพี่น้อง <laughs> นี่แหละ ปลากำลังห่าว รุ่นนี้มาหลายแต่ โอ้ พี่น้องหลังนี้คือจังส่งคือจัง ดึงอยู่ว่างั้น เออ โอ้ตัวนี้ ตัวนี้สิตึงเนี่ยพี่น้อง โอ้ มันกิน มันกินปลาเข็งเนี่ยพี่น้อง ผมเบิ่งจากลักษณะแล้ว มันกินปลาเข็ง นี่มันกินปลาเข็งพี่น้องท้องไข่ป่องเลย อ้าวตัวนี้ใส่สวยอยู่ครับ บ่ถือครับพี่น้องทางนี้ คือจังมีดินเลยพี่น้อง โอ้โห มาอีกแล้วครับผม เออพี่น้อง ถือดีแท้ แต่ว่ามันโตบ่ใหญ่นะพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้พี่น้อง หลังนี้มิด ดึง ดึงอยู่ครับแต่ว่า บ่มีตัว โอ้โห โอ้โหพี่น้อง นี่นี่นี่ สวยๆมองหันงูสิมากินครับ โอ้ตรงงาม นี่ครับผม เออ โอ้ ถืออีกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ว่าสิเอาแต่พ่ออยู่พ่อกินมันเกินละตัวนี่ โอ้ย นี่ครับผม มาอีกแล้ว <laughs> พอขอนมี มีคูรุ่นเลยพี่น้อง โอ้ มันบ่ได้ดิ้นอยู่เบ็ดเฮาบ่เฮ้ยจังได๋ โอ้พี่น้องเอาอีกแล้วครับผม นี่ <laughs> เอ้ยขานปลดแล้วพี่น้อง ว่ามันได้เป็นสิบแล้วบ่ เบิ่งครับพี่น้องปลา หลังนี่คือจังดิน เออพี่น้องเอ้ย เออเอาอีกแล้ว ดินกระจุยกระจายเลยพี่น้องเอ้ย ครับผม มาอีกหนึ่งโตครับ ขวาโอ้ <laughs> ถึงดีแห้ง โอ้นี่ก็ถือพี่น้องเออ นี่ครับผม มาอีกหนึ่งโต๊ะครับ น้องพี่น้องเดี๋ยวผมสิ พาพี่น้องเขาเมื่อแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับเดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อน พอแล้วพี่น้องมัน ขันยามเบิดขึ้นนี่ก็ เอาเมื่อบ่ไหวพี่น้องให้มันใหญ่ก่อน <laughs> ถือกี่พด นี่ครับผมมากับสมุน ไปละเฮ้าบัดที่นี่ เอาเมื่อเด้ โอ้นั่งเบิ่งยัง จอบปลาบ่ พอแล้วพอแล้วบ่ไหวแล้ว ได้หลายแล้วไป นะพี่น้อง เทปลากันบัดนี้ เบิ่งครับผม ผลงาน จังเป็นจักตัวพี่น้อง เอา เต็มที่เลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยนะ เต็มเต็ม สิบกว่าตัวพี่น้องเกือบเศร้าพุ่นละ ปลาควา หลายรุ่นนะครับ ถือจนจีข้านปลดครับพี่น้อง นะ รอบเช้ายังสิเป็นยังไงรอบค่ำนี่เขาพ่อแล้วครับ จังถารุ่นรอบเช้าอีกรอบนึงครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับพี่น้อง นี่แหละครับผม บรรยากาศตอนเช้านะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาเลาะยามเบ็ดนะครับ เช้านี้ หลังจากเมื่อคืนนี่ได้ปลาไปหลายเติบอยู่ครับพี่น้องปลากะโอ้ปลาคอกำลัง กำลังห่าวนะครับพี่น้อง มีแต่ปลาคอ กำลังห่าวเลย เบิ่งครับผมว่าเช้านี้ สิเป็นยังไงนะครับไปครับผม หลังนี้มีดึงเลยครับพี่น้อง กันนะ ตัวบแล้ว เอ้า พี่น้อง นี่อยู่ได้ล่ะ มันปลาคอ มันโอ้ยแม่นอีหลีครับพี่น้องนี่ หลุดพอดี นี่ครับผม กำลังหาวกำลังเฮ็ดแดดเดียวแสบครับพี่น้องรุ่นนี้ มันจะประครัวหน่อยอีหลีพี่น้องเอ้ย ไปครับ ปลากำลังห่าว <laughs> มาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่ครับผมตัวปลา รุ่นนี้หลายแห้ง ตอนมื้อคืนก็มีรุ่นใหญ่นำอยู่เลยครับพี่น้องรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ปนกันไปอยู่ ยุ่งไล่หลาย ดึง นี่ โอ้ เขาก็เห็นปลาเข็งพี่น้อง นี่ปลาเข็ง ปลาถือว่าหลายด้วยครับอืมตัวบ่ใหญ่ ปลาหน่อยซะหลาย โอ้ ทางนี้ นี่ดึงอีกแล้วครับ ดัวดัวอยู่ว่างั้น กันนะพี่น้อง คุณ ดินว่ามันตัวละโลเนี่ย นี่ นี่ครับผม หลายแห้งรุ่นนี้ โอ้มีดินเลยพี่น้อง ดินแห้งแค่ ดินแห้งแท้พี่น้อง คือดินแห้งแท้ละ ตัวซ้ำใดล่ะ ดินว่ามันตัวละโลผมเนี่ยพี่น้อง อืม ตัวนี้ให้อยู่ดอก อืม พี่น้องเบื้องหลัง คือเกี่ยวแนวนี่ เนาะ ปลาขึ้นตัวหน่อยนึงพี่น้องอู้ โอ้พี่น้อง มึงนะครับผม ปลาปลาคอมากินปลาเข็งคือ เอานี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ยุ่งกันหลายโอ้ย นี่ครับผม โอ้ นี่มันมากินปลาเข็งเข็งถือกวนพี่น้อง ครับผม นี่แหละเห็นไหม เออ ตัวใหญ่มานำแล้วครับ ไม่เห็นตัวปลาแล้วพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ มันดิ้นอยู่เบ็ดเขาบ่ แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ <laughs> มาแล้วครับผม นี่ ไปอีกหนึ่งตัวครับ ครับพี่น้อง ปูเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับรอบเช้าเนี่ย นะครับผมหมายตรงไห้ตรงหน้าเนาะครับพี่น้อง หมายหน้าเข่าครับพี่น้อง ก็ ปลาหน้าเข่าก็โต กำลังหาวครับพี่น้องกำลังหาว กำลัง เป็นบ่าวน้อย <laughs> เหมือนกันครับผม มีตัวใหญ่มานำอยู่ด้วยครับพี่น้อง แต่ว่าตัวน้อยๆหลาย ครับผมผลงานรอบเช้าเฮาเนาะสิพี่น้องเบิ่งนำกัน รอบเช้า นี่คือรอบเช้านะครับพี่น้องโอ้ มาหาวแท้ นี่ครับผมผลงานปลารอบเช้านะครับ ส่วนใหญ่รุ่นรุ่นน้อยๆหลายครับพี่น้องรุ่นน้อยๆรุ่นกำลังหาวนะ เขาเพชรปลาแดดเดียว ครับผมตัวนี้ไข่อยู่พี่น้องตัวนี้ใหญ่ ที่เหลือกันนี่ครับผมรุ่นนี้รุ่นนี้หลาย ขึ้นกับรุ่นนี้หลาย
ก็นี่แหละครับผมหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับพี่น้อง ใส่เบ็ดหน้าเขาลองมึงเขากำลังกำลังเป็นก่อนะกำลังเขียว ปลาก็กำลังกำลังสิใหญ่ <laughs> ไอ้ บ่คิดว่าสิกินหลายปานนี้เด้พี่น้องบ่คิดว่าสิกินดีปานนี้ก็โอ้กินดีอยู่ เมื่อคืนนี้ ปลดจนขี้คร้านนะครับพี่น้องปลดจนขี้คร้านพอก่อนพี่น้องมันหลายโพด <laughs> เอาแค่พออยู่พอกินครับพี่น้อง ก็ ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุ่นทาเบิงน้ำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ